5 แมพ Roblox ปัญญาอ่อนมาก อันดับ 5 Wish Your Best Test เวนโกเฟน ซึ่งแบบนี้นะก็จะเกี่ยวกับการไปหาเรโกะแต่ตอนที่ผมหยิบโทรศัพท์นะแล้วผมออกไปจู่ๆผมก็เดิน bug แล้วผมก็ค้างไปเลย และแป๊บหนึ่งมันก็มีคำว่า Hey my friend text me I shall do with her ซึ่งผมแปลเป็นไทยผมก็จำไม่ได้นั่นแหละที่ผมแปลได้นะผมแปลไม่ได้ ซึ่งมันก็จะไม่อีซื้อนะเป็นรถคูคารถอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ มีแต่ว่าที่ขับไปนั้น ผมนั้นก็ไปจุดกับเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งพอผมขับไปอีกทีนะคือตอนผมขับเข้าสะพานมันตัวผมระเบิด นั่นแหละทำไมถึงแบบเป็นปัญญาอ่อนนั่นแหละเป็นอย่างเงี้ย ก็จากนั้นผมก็วางเข้ามาแบบเดิมเลยแล้วคือมันก็แบบเหมือนเดิมเลยทุกคน แต่คราวนี้ผมจะลองเข้ามาดู มันก็ไม่มีอะไรแต่พอผมไปถามพ่อค้าปุ๊บถามพ่อค้า อันดับ4 Main Player Emoji Cat OC ซึ่งเปิดมามันก็จะมีไอเขียว ไอน้ำตาล ไอส้ม ไอเหลืองชมพู ไอเทา ก็ไอฟ้าตัวหลัก แล้วก็ไอแดง ไอแดง ไอแดงไม่นาค แล้วก็ไอแดงแพ้ขนง ซึ่ง แปลกๆนะ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะเจอกับไอ คนนี้นะมันก็จะมีไฟฉายด้วย ซึ่งพอเราไปเจอกับไอ้นี่ ไออีโมอีโมเนี่ย แล้วก็จะเจอกับแมวบ้า จึงถ้าเกิดว่าเราออกมาจากแมวบ้าปุ๊บเราก็จะคุย กับพวกซึ่งมันก็โอ้ hi my name Bukas Boy Cat so welcome to my game เอ๊ะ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 ทำหน้าทำไมไม่รู้ my user TikTok คือแบบนายชื่อก็คือแบบชื่อของฉันใน Roblox ใน TikTok เออชื่อเขาชื่อว่า Sonic E Sonic E นะผมไม่รู้อะ So good luck ดูโชคดี ผมไม่โชคดีหรอกคุณจะโชคร้ายเนี่ยเพราะมึงเนี่ย ไปไปทุกคน ซึ่งก็จะมีให้เติมเยอะมาก เติมแบบผมไม่ใช่แบบฟรีแบบเติม โคตรเติมเติมแบบเติมโคตรเติม แล้วเข้าไปเขาก็จะให้เลือกอีโมอีโมอะไรของมันไม่รู้ แล้วเราก็ไปอะมันก็จะเป็นร่าง ผมจะเรียกว่าอีโมจิเบดนะครับอีโมจิไอ cat bed cat cat ซึ่งเราก็จะมาเลือกสีต่อเลย ซึ่งที่จริงผมลืมใส่หน้าตานะ แต่ไม่เป็นไรผมจะเอาทีหลัง เออผมก็ใส่สีแดงไป แล้วพอผมบอกไปปุ๊บก็คือดูดิว่าคนสงสัยว่าทำไมมันจะหาไม่หน้ามันบุ่มด้วย นั่นแหละทุกคนพอผมออกไปปุ๊บเข้าไปตรงนี่ พอผมดูปุ๊บผมก็นึกได้เลย แล้วจากนั้นผมก็ผมเออเออเออพี่อะไรบอกพี่กบก็ลงคลิปพอดีอะเออทุกคน ซึ่งพอผมอีซีปุ๊บ ผมก็ไปเข้ามาต่อผมก็เปลี่ยนมา ไปทุกคนผมก็จะเดินตัดต่อให้เลยว่ะก็นานเลยนานมาก เออนี่โอเคทุกคนผมจะเลือกหน้านี้แต่ที่จริงผมไม่เอาเอาหน้านี้หน้านี้มันกว่า ซึ่งพอผมไปปุ๊บ ผมก็เดินไป เดินไป ก็เดินไป ผมอาจจะพูดน่าเบื่อหน่อย ผมเข้าผมที่จริงผมลืมว่าผมเลือกไปแล้ว แล้วผมก็เลยออกต่อ เพราะเรื่องผมเป็นเรื่องของผมเนี่ย แล้วผมก็เข้าไปตรงแมปที่สี่ ซึ่งที่จริงผมจะเลือก Roblox โอซินิวนะ ไม่ใช่ดิ โอ โอไอโอ แต่น่ากลัวเกิน ผมจะเอานิวในที่เป็นน่ากลัวเหมือนกันอะ แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่า ซึ่งแบบอะมันก็โคตรแล้วผมก็ว่าอยู่ทำไมมันปัญญาอ่อน ดูภาพมันดิ โอ้โห ใครมันจะไว้เล่นวะดูดิ คนเล่นศูนย์คนจะเป็นผมเนี่ย โอ้ผมคือนักสำรวจ โอเคทุกคนไปเจอกันแมปต่อไป โอ้ อันดับที่3 Anti Emoji Cat Baby Hangout ซึ่งแบบนี้กันดูจากหน้าผมผมก็ไม่ชอบเลย ดูจากหน้าปกก็มันจะอ่อนทุกคนซึ่งในแบบนี้มันก็จะมีแบบ มันไม่ตรงหน้าปกเลยดูดิพอผมเปลี่ยนชุดปุ๊บโอ้โป๊เลยโดน ไปที่จริงมันก็ไม่โป๊เออที่มันก็เป็นแบบการแต่งตัวของผู้หญิงอะแต่ว่าไม่มีใครที่สักคนเหมือนเดิม แล้วคือดูแบบนี้ทุกคน พอผมเปลี่ยนปุ๊บโอ้มันทำอะไรของมันมันอะ เมื่อผมเดินปุ๊บ ผมแค่ไปกินตัวละครได้ไหมโทษดีทุกคนตัวผมหายไปเลย แล้วพอผมมาเปลี่ยนไปแบบไอ้เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ อันนี้หายไปเลยทุกคน ผมไม่รู้ว่าแม่มันจะทำมาเพื่ออะไรวะ เออ โอ้ดิเวทีก็ขึ้นไม่ได้หัวเกมทุกคน ซึ่ง เออ ผมรู้แหละตรงพื้นนะมันเป็นไอ้รูปอีโมอีโมอีโมเป็นแล้วอ่อนทุกคนนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้มันก็มีพวกผู้หญิงกำลังแบบ ซาเตอร์ทีชาผมรู้ว่ามันมีใครบ้างผมไม่รู้ แต่คนนี้แก้ผ้าผมรู้ มีคนแก้ผ้าหนึ่งคน ไอ้เอ้ยผมอ่านไม่ทัน แต่เออทุกคนผมเริ่มซูมเลยเนี่ย อันดับ2 One Emoji Cat ปัญญาอ่อน ซึ่งในแบบนี้มันก็จะมีไอ้พวกไอ้ตัวก้อนกิ้งกลมๆอะที่ซึ่งแบบไอ้ตัวรูปร่างของมันมันก็คืออี Emoji Cat Baby แหละ แบบโคตรปัญญาอ่อนนะทุกคน ก็คือไอ้พวกมันติดหน้าตาผมไอ้กลายเป็นหน้าตา นิ่งเฉยแบบหน้าตาใหม่ของ Roblox จนที่มันเพิ่งมาปี2023มันก็ปี2024เนี่ย เออนั่นแหละทุกคนดูดิน่าจะปี2023ปลายๆเปล่าไม่ได้ ซึ่งในแบบเนี้ย มันก็จะมีเต็มเลยซึ่งอันนั้นที่ตัวที่ผมเกลียดก็คือตัวมั่วเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองคือตัวเขียวๆที่อยู่ข้างขวาก็คือผมก็นึกว่าข้างล่างมันจะลาวาไม่ใช่ทุกคนมันคือพื้นสีแดงเปล่าๆแค่มีไฟลุกแล้วผมก็ตกไปก็ตกทะลุไปเลยผมก็นึกว่าฉากมันผสมผู้หญิงกันนี้ไม่ใช่ ให้ดูดิทุกคนมันเปลี่ยนหน้าตาผมอะโอ้โหผมเกลียดโอเคอันดับหนึ่ง Emoji Cat OCRP ซึ่งในแบบนี้นะมันก็จะเกี่ยวกับการแต่งตัวเหมือนกับไออันดับที่สี่เลย ทุกคนแต่มันแค่ก๊อปปี้มาแค่นั้นที่จริงเอาผมว่าอันดับ4ก๊อปปี้มาเพราะว่าที่คนเล่นเยอะกว่ามันก็มันก๊อปปี้มาจากอันดับ4ซึ่งนั่นแหละทุกคนโคตรก๊อปปี้ก๊อปปี้อ่ะก็โคตรก๊อปปี้อ่ะ ไอ้ขี้ก๊อปไอ้เกมขี้ก๊อปโอ้โหทุกคน ซึ่งไอ้ห้องต่างๆก็จะมีพวกอีโมหน้าโง่ต่างเลยทุกคนผมว่าเกม hard เยอะแน่นอน ว่าไม่ใช่มันอาจจะเป็นอาชีพหรอก ซึ่งมันก็ต้องนั่นนะทุกคนอีเวนต์ ก็คือมันมีไอออริโอคีลาซิกมาใหญ่เลยมันชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้อะเออทุกคนนั่นแหละคีแค่เนี้ยเจอกันทุกคน